หลายคนที่เป็น snack lover นะคะหรือว่าชื่นชอบการทานขนมขบเคี้ยวน่าจะเคยทานหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นแบรนด์เจ้าสัวค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะวางจำหน่ายทั้งร้านค้าปลีกแล้วก็ร้านค้าส่งในประเทศรวมๆแล้วเนี่ยกว่า สามหมื่น จุดทีเดียวค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าสัวมีประสบการณ์แล้วก็เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมทั้งผลิตแล้วก็จำหน่ายขนมขบเคี้ยวรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์มานานถึงกว่า หกสิบ ปีด้วยกันนะคะลงทุนนิยม Business X-ray วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าสัวให้มากขึ้นจากจุดตั้งต้นก็คือแบรนด์ของฝากจังหวัดนครราชสีมาสู่บริษัทมหาชนแล้วก็กำลังจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ จากจุดเริ่มต้นในฐานะธุรกิจครอบครัวนะคะปัจจุบันเนี่ยเจ้าสัวเขากำลังจะเติบโตเป็นบริษัทมหาชนเท่ากับว่าใครก็ตามที่ชื่นชอบขนมหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเจ้าสัวแล้วก็เชื่อว่าธุรกิจของเขามีแนวโน้มจะขยายตัวต่อไปได้ก็สามารถร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจได้ผ่านการซื้อหุ้นของเจ้าสัวค่ะบริษัทเจ้าสัวฟู้ดอินดัสทรีจำกัดมหาชนซึ่งกำลังจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลาดเซ็ตนะคะเงินที่ระดมทุนของเจ้าสัวในครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะนำไปใช้ขยายกำลังการผลิตปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตรวมถึงขยายธุรกิจของกลุ่มบริษัทค่ะและใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจอีกด้วยซึ่งหากย้อนกลับไปรายได้จากการขายแล้วก็กำไรของเจ้าสัวนั้นถือว่าเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะมีรายได้จากการขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทกำไรสุทธิ หกสิบสี่ ล้านสี่แสนบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะรายได้จากการขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาทกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบหก ล้านหกแสนบาท ส่วนปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะรายได้จากการขายอยู่ที่เกือบๆ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะและกำไรสุทธิขยับขึ้นสูงทีเดียวเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ หลายคนอยากรู้นะคะว่าเจ้าสัวเนี่ยแตกต่างอย่างไรกับผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์เจ้าอื่นๆแน่นอนค่ะว่าจุดเด่นของเจ้าสัวที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเป็นผู้นำในธุรกิจผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายขนมขบเคี้ยวรูปแบบใหม่นะคะหรือว่าเรียกว่าเป็น Modern Thai Snack ค่ะมีความเป็นโปรตีน snack นะคะแล้วก็เป็นทางเลือกของขนมขบเคี้ยวที่ดีกว่าสำหรับผู้บริโภคหรือว่า better for you snack ค่ะขณะที่ผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวรายอื่นเนี่ยอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณของแป้งแล้วก็น้ำตาลจำนวนมากนะคะส่วนคู่แข่งในอุตสาหกรรมก็ยังเน้นไปที่อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ไม่ใช่ขนมขบเคี้ยวอีกด้วยนอกจากนั้นค่ะเจ้าสัวก็ยังเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีเครือข่ายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลายทั้งในและต่างประเทศรวมถึงมีความรู้ความเข้าใจในพฤติกรรมของผู้บริโภครวมถึงศักยภาพในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างสม่ำเสมอค่ะและยังทำกำไรได้ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งด้วยนะคะและยังมีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน หนึ่งในวิธีที่จะช่วยให้เราเข้าใจธุรกิจมากขึ้นก็คือเราจะเอ็กซเรย์ธุรกิจนะคะ ผ่าน เก้า องค์ประกอบของ Business Model Canvas นะคะ จะได้เอ็กซเรย์เจ้าสัวได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งขึ้นค่ะ Business Model Canvas นะคะ ถ้าเราจะแบ่งภาพคร่าวๆเนี่ยนะคะ อาจจะแบ่งได้ สี่ มิติด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Who What How แล้วก็ Money นะคะ ซึ่งเราจะไปไล่รายละเอียดทีละมิติกันเลยค่ะส่วนของ Who นะคะกำลังบอกสถานะของ Customer หรือว่าลูกค้าของเจ้าสัวนั่นเองนะคะ ซึ่งในด้านของเจ้าสัวเนี่ยถ้าไปดูแล้วส่วนแรกก็คือ Customer Segment ของเขาเนี่ยคือคนที่ชื่นชอบทานขนมขบเคี้ยวที่มีคุณค่าทางอาหาร คนที่อาศัยอยู่ทั้งในประเทศไทย รวมถึงคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ และชาวต่างชาติที่เดินทางมาประเทศไทยค่ะ แล้วถ้าไปดู customer relationship นะคะ ก็จะพบว่าเขาใช้กลยุทธ์การตลาดหลายมิติทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น advertising social media หรือว่าทำเรื่องของ branding และยังมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านร้านของบริษัทเป็นหลักด้วยค่ะในขณะที่ Channel หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายของเขานะคะ ก็จะมีทั้งร้านค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ กลุ่มร้านค้าปลีกดั้งเดิม รวมถึงมีการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ แล้วก็ช่องทางอื่นๆ อย่าง e-commerce ค่ะ ซึ่งร้านค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ของเขาเนี่ยนะคะ มีถึง สองหมื่นสามพัน สาขา รวมกับร้านค้าปลีกดั้งเดิมอีก แปดพัน แห่ง ก็ทำให้เขาเนี่ยมีสาขารวมแล้วเนี่ยกว่า สามหมื่น แห่งด้วยกัน และยังส่งออกไปอีก สิบสอง ประเทศด้วยค่ะมิติที่สองคือ what นะคะ หรือว่า value proposition ส่วนนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ากำลังบอกว่าธุรกิจนั้นส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับลูกค้า ซึ่งในส่วนของเจ้าสัวเองนะคะ ธุรกิจนี้ได้ส่งมอบขนมขบเคี้ยวที่มีคุณค่าทางสารอาหาร และสามารถรับประทานได้ทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมข้าวตัง ขนมแปรรูปจากเนื้อหมู หนังปลา แครกเกอร์ธัญพืชเป็นต้นมิติที่สามคือ how นะคะ ซึ่งจะบอกเบื้องหลังของธุรกิจค่ะว่าขับเคลื่อนด้วยอะไรบ้าง โดยในส่วนของเจ้าสัวเองนะคะ สิ่งที่เขาขับเคลื่อนหลักๆเลยนะคะ Key Partners ของเขาก็คือ Supplier สำหรับวัตถุดิบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว เนื้อหมู หนังปลา หรือว่าธัญพืช รวมถึงเครื่องปรุงรส บรรจุภัณฑ์ แล้วก็ตัวแทนในการจำหน่ายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ส่วน Key Activities ของเขานะคะ ก็คือการจัดหาวัตถุดิบหลัก ไม่ว่าจะเป็นข้าว เนื้อหมู หนังปลาธัญพืช และยังมีการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ด้วยการผลิตสเกลขนาดใหญ่ และขยายช่องทางการจัดจำหน่ายพร้อมๆไปกับการทำตลาด ส่วน Key Resource ของเขานะคะก็คือโรงงานผลิตเครือข่ายในการกระจายสินค้า และที่สำคัญคือแบรนด์เจ้าสัวเนี่ยแหละค่ะ และองค์ความรู้ของบริษัทที่ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มิติสุดท้ายคือด้านล่างสุดของ Business Model Canvas นะคะ เป็นสิ่งที่นักลงทุนอย่างเราให้ความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของตัวเลขไม่ว่าจะเป็นต้นทุนหรือว่ารายได้ของเขา ส่วนของเจ้าสัวเองนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าต้นทุนของเขานะคะ ฝั่ง Cost Structure เนี่ยจะเป็นค่าวัตถุดิบเนี่ย ห้า สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สัดส่วนของบรรจุภัณฑ์อยู่ที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แรงงานทางตรง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปอีก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะที่ revenue stream นะคะ หรือว่าฝั่งรายรับของเจ้าสัวเนี่ยนะคะ ก็จะมียอดขายสินค้าแต่ละชนิดผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งยอดขายสินค้าในปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะ มีรายได้จากขนมขบเคี้ยวรวมแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท รวมถึงรายได้จากผลิตภัณฑ์อาหารอีก สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งเมื่อเราเอ็กซเรย์ธุรกิจของเจ้าสัวผ่าน Business Model Canvas แบบนี้นะคะ ก็น่าจะทำให้ใครเห็นภาพใหญ่ได้ชัดขึ้นนะคะว่าเขากำลังขายของให้กับใคร สิ่งที่เป็นต้นทุนของเขาอยู่ที่ไหน value หรือว่าคุณค่าที่เขามอบให้กับลูกค้าคืออะไร รวมถึงในเรื่องของตัวเงินที่จะส่งต่อความยั่งยืนให้กับกิจการนั้นเป็นอย่างไรค่ะ แต่ว่านอกจากโมเดลธุรกิจของเจ้าสัวที่เราพอจะเห็นภาพกันไปแล้ว อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะคะ แล้วก็นักลงทุนควรจะศึกษาด้วยก็คือการขยายตัวของอุตสาหกรรมค่ะ ข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง Frost and Sullivan นะคะ คาดการณ์ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ภาพรวมมูลค่าตลาดขนมขบเคี้ยวจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไปพิจารณาจากภาพรวมมูลค่าของตลาดข้าวตังนะคะ ที่เป็นสินค้าหลักของเจ้าสัวเนี่ย พบว่าอัตราการเติบโตเฉลี่ยสูงถึง สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทีเดียวค่ะ เช่นเดียวกับขนมขบเคี้ยวแปรรูปจากเนื้อหมูที่อัตราการเติบโตเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวเจ้าสัวเองนะคะ ก็มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งสำหรับข้าวตังซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนแบ่งการตลาดของขนมขบเคี้ยวแปรรูปจากเนื้อหมูเป็นอันดับหนึ่งเช่นกันนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราเองอาจจะคุ้นเคยกับข้าวตังหมูหยองค่ะ ซึ่งเป็น Product Champion แล้วก็มีมาอย่างยาวนานของเจ้าสัว แล้วก็ถ้าเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ จะพบว่าเจ้าสัวเนี่ยสามารถพัฒนารวมถึงนำเสนอ Product Champion ออกมาได้อย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะคะ จะพบว่ายอดขายผลิตภัณฑ์กลุ่มข้าวตังเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ขณะที่ผลิตภัณฑ์กลุ่มขนมขบเคี้ยวแปรรูปจากเนื้อหมูหรือว่าตัว pork snack เช่นหมูแท่งเนี่ยนะคะ ยอดขายเติบโตมาเป็น สองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนในปริมาณสูง สอดคล้องกับเทรนด์รักสุขภาพที่ช่วยเพิ่มความต้องการสินค้าที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากยิ่งขึ้น และไม่ใช่เพียงแค่ตลาดภายในประเทศเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าเจ้าสัวเนี่ยเขาพยายามสร้างตลาดใหม่ให้กับตัวเองด้วยการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศด้วย รวมๆแล้ว สิบสอง ประเทศค่ะ ประเทศหลักก็คือสหรัฐอเมริกา จีน ฮ่องกง รวมถึงออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเจ้าสัวเองนะคะก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ อย่างเช่นตัวซีเรียลแครกเกอร์หรือว่าแครกเกอร์ธัญพืช ภายใต้แบรนด์ Wholesome ค่ะ มีส่วนประกอบของถั่ว งา ลูกเกดแล้วก็ธัญพืชอื่นๆ รวมถึงมีความแปลกใหม่ อร่อยแล้วก็ได้คุณค่าทางโภชนาการด้วยค่ะ สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าในต่างประเทศนะคะ ซึ่งย้อนไปในปีที่แล้วเนี่ยมียอดขายสูงถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทด้วยกันหนังปลาเองนะคะก็มียอดขายในปีที่แล้วสูงถึงเกือบเกือบ เก้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ดังนั้นเจ้าสัวก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราลองพิจารณาบริษัทในตลาดของไทยที่มีแบรนด์สินค้าของตัวเอง แล้วก็เริ่มเจาะตลาดต่างประเทศได้แล้ว จะเห็นว่าบริษัทเหล่านี้ล้วนแต่มีรายได้แล้วก็กำไรเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่เหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ ธุรกิจที่มีโอกาสก็มีความท้าทายแล้วก็ความเสี่ยงบางอย่างรออยู่เช่นกันค่ะ ความเสี่ยงของเจ้าสัวนะคะ ก็คือเรื่องของตัววัตถุดิบหลักค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเนื้อหมูเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักนะคะของทางผลิตภัณฑ์ของเจ้าสัวเลยทำให้ความผันผวนของราคาเนื้อหมูกลายเป็นหนึ่งในความเสี่ยงสำคัญของบริษัท อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนั้นเนี่ยต้นทุนของเนื้อหมูคิดเป็นประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนขายทั้งหมดค่ะอย่างไรก็ตามจาก Product Portfolio นะคะอาจจะมองได้ว่าเจ้าสัวเขาก็เห็นความเสี่ยงจุดนี้เหมือนกัน ก็เลยพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ไม่ได้มีต้นทุนเป็นเนื้อหมูเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นตัว Cereal Cracker อย่างที่เราเล่าให้ฟังไป รวมถึงหนังปลาแล้วก็ข้าวตังที่ใช้เนื้อสัตว์ทะเลเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะคะอีกหนึ่งความเสี่ยงที่อาจจะกระทบกับราคาหุ้นในอนาคตได้ก็คือการบุกตลาดในต่างประเทศค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ อาจจะกระทบต่อมูลค่าหุ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วหุ้นของเจ้าสัวเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีความโดดเด่นเรื่องของแบรนด์สินค้าตัวเอง เป็นที่รู้จักมีโอกาสขยายตลาดใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ธุรกิจทุกธุรกิจก็มีความเสี่ยงไม่มากก็น้อย แตกต่างไปกันตามลักษณะเฉพาะตัว สิ่งสำคัญที่สุดของนักลงทุนก็คือการประเมินทั้งโอกาสและก็ความเสี่ยงอย่างรอบคอบ รวมทั้งพิจารณามูลค่าที่สมเหตุสมผลของธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยากจะลงทุนเพื่อหวังการเติบโตไปกับธุรกิจในระยะยาวค่ะ และนี่ก็คือลงทุนนิยม Business X-ray นะคะ ที่เราพาคุณผู้ชมมา X-ray ธุรกิจของบริษัทเจ้าสัว Food Industry จำกัดมหาชนค่ะ